ร่างกายคุณคือจักรวาลของคุณค่ะถ้าปราศจากร่างกายที่แข็งแรงแล้ว คุณจะเอาอะไรไปสร้างชีวิตสร้างงานของคุณได้ ความร่ำรวยอันดับหนึ่งของมนุษย์ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่เงินเก็บ300ล้านคฤหาสน์100ล้านยูโรไม่ใช่นะร่างกายคุณคือจักรวาลของคุณขุมพลังที่ยิ่งใหญ่มันมาจากตัวคุณกายคุณเกิดมาแล้วนะดูแลเขาใช้งานเขาให้คู่ควรกับระดับความฝันของคุณฝันใหญ่ฝันอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเข้าใจด้วยว่าร่างกายคุณมันต้อง action ด้วยบางครั้งคุณแทบจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าคุณกำลังหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็บอกครูรุ้งว่าเชื่อมต่อกับตัวเองภายในไม่ได้เพราะระหว่างวันเราไม่เคยระลึกรู้ด้วยซ้ำค่ะว่าเรามีลมหายใจร่างกายของคุณคือจักรวาลของคุณค่ะและทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดไม่ใช่เพชรนิลจินดาเงินทองเงินเก็บร้อยล้านพันล้านไม่ใช่ร่างกายคุณค่ะดูแลนะคะพาเขาออกไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว